ความคิดดีคำนี้มีความหมายตรงกับคำว่ามโนสุจริต มโนสุจริตก็คือจิตที่มีความประพฤติดี จิตคือความคิด ความคิดคือสังขาร มโนสังขารก็คือความปรุงแต่งของจิต ความปรุงแต่งของจิตอาศัยข้อมูลซึ่งอยู่ในความทรงจำ ความรู้สึกคือเวทนาด้วย ทำให้เกิดมโนสังขารขึ้น มโนสังขาร ความปรุงแต่งของจิตใจนี้ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลซึ่งอยู่ในความทรงจำนั่นเอง ดังนั้นความทรงจำซึ่งภาษาบาลีก็คือสัญญา สัญญาจึงต้องไม่วิปลาส สัญญาไม่วิปลาสก็จะเป็นประโยชน์ก็เพราะว่าได้ข้อมูลที่ถูกตรงดีอยู่ในความทรงจำ การสร้างความทรงจำที่ถูกต้องดีจึงต้องอาศัยการศึกษาที่ถูกต้อง การศึกษาในพระพุทธศาสนาในพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อศึกษาแล้วโดยเฉพาะศึกษาในไตรสิกขา คือศึกษาในศึกษา3อย่าง ศึกษา3อย่างนี้เมื่อศึกษาก็จะไปรู้ในสิ่งที่เป็นสัจธรรม โดยเฉพาะการสร้างความรู้จากการศึกษาผ่านการพิจารณา พิจารณาให้ไปรู้เห็นความจริง ซึ่งเป็นความจริงแท้ ไปเห็นความจริงแท้ได้ ก็จะไปรู้ไปเข้าใจความจริงที่เป็นสมมุติบัญญัติจึงจะมีความเข้าใจแยกแยะได้ ดังนั้นการบริหารความคิดคือความปรุงแต่งของจิตใจนี้จึงจะต้องใช้ความทรงจำที่ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ส่วนความประพฤติก็ต้องประพฤติให้เหมาะสมแก่ฐานะ บุคคลที่เป็นคฤหัสถ์หรือว่าบุคคลที่เป็นบรรพชิต ย่อมบริหารกายสุจริตและวจีสุจริตที่มีความหย่อนและมีความยิ่งกว่ากัน คือศีลนั่นเอง กายสุจริตวจีสุจริตนั้นก็คือศีล ทางกายและวาจานี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามโนสังขารจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นมโนสุจริตกายสุจริตและวจีสุจริตก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นความคิดดีจึงเป็นความตั้งต้นของการบริหารกายใจและวาจาให้ดี เมื่อมีความพร้อมมูลดีในความถูกต้องย่อมจะทำได้อย่างเหมาะสม ซึ่งไม่ใช่เป็นแต่เพียงว่าทรงจำเอาในอารมณ์ เรื่องของอารมณ์ที่ได้เคยผ่านมา เอาแค่ชอบหรือไม่ชอบโดยไม่รู้ความจริงนั้น ก็จะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนอยู่ในความคลาดเคลื่อนอย่างนั้นก็จะทำในสิ่งที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ และทำอย่างไม่เหมาะสม ในบางครั้งก็ไม่ได้ถูกตามฐานะของตน ความหยาบความละเอียด ความพอดีความเหมาะสมนั้นก็ขึ้นอยู่กับความรู้ด้วย ในบางกรณีที่บางคนที่มีความตั้งใจมาก ตั้งใจที่ทำให้บริสุทธิ์ เมื่อมีความตั้งใจสูง ก็ต้องมีการเรียนรู้และฝึกฝนทำนั้นไปตามลำดับในเรื่องที่ต้องฝึกฝนในเรื่องที่ต้องข่มใจ การฝึกฝนจึงไม่เท่ากันตามฐานะของบุคคล เพราะว่า ตามฐานะของบุคคลแล้ว อย่างผู้ที่ใช้ชีวิตแบบเป็นชีวิตคฤหัสถ์ย่อมจะมีศีลก็ศีลของคฤหัสถ์บุคคลผู้เป็นบรรพชิตนี่ก็ต้องมีศีลของบรรพชิต เมื่อทำกิจทำหน้าที่ของตนได้ดี นั่นหมายความว่าทำการงานแบบมีศีลมีธรรม การงานนั้นก็ต้องถูกต้องดีแน่นอน แต่เมื่อไม่เป็นเช่นนี้ก็จะเกิดปัญหาวุ่นวาย แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ยุ่งเหยิงไม่เหมาะสมเพราะขาดสติขาดปัญญาในการที่จะบริหารกิจทำให้เกิดภาวะที่ไม่สามารถจะออกจากปัญหาได้ เพราะอารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบเป็นเวทนา ซึ่งเป็นความรู้สึกของใจที่ไม่อยู่ในฐานของความถูกต้องดีเหมาะสมดีซึ่งเรื่องเหล่านี้การศึกษาเท่านั้นจะช่วยได้ ศึกษาหาข้อมูลความจริงถึงผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นจากการที่ใช้ความคิด เมื่อใช้ความคิดแบบมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องดี แน่นอนว่าปัญหาที่มีมันจะค่อยลดไปได้ แต่ที่ยอมกันไม่ได้ หรือแก้ไขไม่ไปไหนเลยเนี่ย ก็เพราะใช้อารมณ์ ซึ่งขาดความเหมาะสมด้วยซ้ำไป เรื่องของอารมณ์มันก็ต้องมี แต่ถ้าอารมณ์เนี่ยที่ดีหรือว่าไม่ดี โดยไม่มีเหตุผลบ้างเลยเนี่ย ก็ยากที่จะแก้ไขความสงบสุขมันก็จะไม่มีได้ คือใจไม่สงบ ดังนั้นมโนสังขาร ซึ่งเป็นความคิดปรุงแต่งของใจแบบฉลาด มีสติปัญญา ก็จะสามารถทำให้เกิดความสงบสุขขึ้นมาได้ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของจิตใจ ดังนั้นการใช้ความคิดที่ดี จึงขาดความรอบรู้ในความจริงไม่ได้ ศึกษาหาความรู้ในความจริงให้เข้าใจ ส่วนอารมณ์ที่ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าหากว่ามันรุนแรงก็ต้องพยายามข่มมันไว้บ้าง หรือว่าถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร อารมณ์หรือเวทนาเช่นนี้ มันก็ต้องมีได้ เพราะเป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดอยู่แล้ว เกิดทางจิตใจ ดังนั้นผู้ที่มีความตั้งใจดีในการที่จะแก้ไขปัญหา แก้ไขโดยมีเป้าหมายเป็นสุจริต จะแก้ได้แค่ไหน มันก็ได้นั่นแหละ ซึ่งก็ต้องแก้ได้ไปตามลำดับ เพราะเราจะไม่หยุดความเพียร ซึ่งจะนำให้เกิดความเจริญ เกิดความสงบสุขขึ้นได้ในที่สุดนั่นเอง ซึ่งได้บรรยายมานี้ ถ้านำไปพิจารณาดูแล้ว ก็จะพอที่จะเห็นหนทางหรือแนวทางในการที่นำธรรมะมาฝึกฝนจิต ก็จะประสบกับความสำเร็จดังที่ได้กล่าวมา ก็มีด้วยประการฉะนี้